ตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบหก มีทั้งกับดักและโอกาสทองเพียบ หลังจากที่ตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบหก ได้ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะคะ เป็นตารางแต่ละสนามเท่านั้นว่าสนามเนี้ยมีใครไปเยือนแต่ละสนามบ้าง ที่ตารางนี้มันออกมาได้นะคะ เพราะว่าเจ้าภาพในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันมีหลายประเทศใช่ไหมแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็เตรียมการวางแผนอะไรกันเป็นที่เรียบร้อย มันก็อาจจะมีภาพหลุดออกมาแบบนี้แหละค่ะ วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์เจาะลึกทั้ง สาม สนามที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยไปลุย
แอทเพลินสปอร์ต
ใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดไลค์กดได้เลยนะคะ ขอบอกกฎกติกาการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบหก กันสักเล็กน้อยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะแข่งทั้งหมด สาม สัปดาห์นะคะ โดยแต่ละสัปดาห์จะแข่งขันทั้งหมด สี่ แมตช์ สี่ คู่ต่อสู้ รวม สาม สัปดาห์แข่งทั้งสิ้น สิบสอง แมตช์ค่ะ และวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังกฎกติกาเหมือนเดิมคือมี หนึ่ง ทีมที่จะต้องตกชั้นและ bye bye ไปค่ะ ในสัปดาห์แรกนะคะ เราจะแข่งขันเริ่มวันที่ สาม มิถุนายนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน โดยเราจะต้องบินไปหนิงโปประเทศจีนค่ะ ประเทศที่อยู่ร่วมสายกับเราที่ประเทศจีนเนี่ย หนึ่ง เช็กเกีย สอง เบลเยียม สาม เซอร์เบีย สี่ โปแลนด์ ห้า ประเทศจีน และ หก ประเทศไทยค่ะ ในสายของเราเนี้ยเราจะต้องเจอคู่ต่อสู้ทั้งหมด สี่ แมตช์การแข่งขัน สัปดาห์แรกถามว่ามันหนักหนาสาหัสไหม ก็ยอมรับว่าแอบเป็นระดับกลางๆนะคะ เช็กเกียเราเจอมาแล้ว เบลเยียมเราเจอมาแล้ว ทุกทีมที่อยู่ในสัปดาห์แรกเราเจอกันหมดแล้วนะคะ ขอ สอง ทีมเท่านั้นในสัปดาห์แรกที่เราจะมีโอกาสเก็บคะแนนอันดับโลกได้ ขอเป็นการแก้เกมมาแข่งกับเช็กเกียและการแก้เกมมาแข่งกับเบลเยียมค่ะถ้าเราชนะเบลเยียมได้ ชนะเช็กสเกียได้ แต้มอันดับโลกเราจะพุ่ง นอกนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้เจอโปแลนด์ หรือเรามีโอกาสได้เจอเซอร์เบีย หรือแม้แต่ได้เจอเจ้าภาพอย่างจีนเนี่ย อันนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นกำไรเป็นโบนัสในสนามแรกแล้วกันค่ะ ในสัปดาห์แรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัปดาห์ที่เราจะต้องประคองตัวนะคะ แต่เป็นสัปดาห์แรกที่เราสามารถโกยแต้มจากทีมยุโรปในอันดับรองๆได้อย่างเช่นเช็กสเกียและเบลเยียมค่ะอ่ะคิดยังไงคะมาถึงสัปดาห์ที่สองนะคะ ตารางการแข่งขันบนหัวเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าลำดับแรกของกลุ่มในสัปดาห์นั้นเนี่ยคือประเทศไทยก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ ว่าเจ้าภาพในสัปดาห์ที่สองตามที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้บอกเนี่ยก็คงจะเป็นประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ในสัปดาห์ที่สองขอพูดเลยนะว่าเป็นสัปดาห์แห่งทองคำของประเทศไทยได้ไหมเพราะเราแข่งขันในประเทศตัวเองด้วย เราเป็นเจ้าบ้านด้วย รู้เลยว่าสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากในวันนั้นเนี่ยมันจะต้องกระหึ่มและแรงเชียร์แรงใจส่งไปให้นักกีฬาไทยในสนามแบบล้นหลามค่ะ ในสัปดาห์ที่สองนะคะ เราจะเริ่มการแข่งขันในวันที่ สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างที่บอกก็จะจัดที่ประเทศไทยนะคะ ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยร่วมสายกับไทย เนเธอร์แลนด์ ยูเครน บัลแกเรีย โปแลนด์ และแคนาดาค่ะทุกคน ถ้าทุกคนดูสัปดาห์ที่สองดีๆนะคะ ประเทศที่มาเยือนในไทยของเราและเราจะต้องแข่งขันด้วยเนี่ย ก็อย่างที่บอกจะมี สี่ ทีมเท่านั้น เราไม่รู้ค่ะว่าเราจะเจอแคนาดา เจอบัลแกเรีย ยูเครน หรือเจอโปแลนด์ในสัปดาห์นี้ หรือว่าจะเจอเนเธอร์แลนด์ที่เราเคยเจอกันมาหมดแล้วนะคะ สิ่งที่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูคือเราแข่งขันในประเทศไทยแต่เราไม่ได้เจอทีมพวกแบบยักษ์ใหญ่เลย นอกจากโปแลนด์นะ แต่ถ้าเราเจอโปแลนด์ในสัปดาห์แรกมาแล้ว สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม ก็จะไม่เจอนะคะ ดังนั้นเนี่ยสัปดาห์ที่สองถึงเป็นสัปดาห์ทองคำของทีมชาติไทยค่ะ สิ่งที่แอดบอกแฟนๆวอลเลย์บอลมาโดยตลอดนะคะว่าเรามีโอกาสได้เจอน้องใหม่ที่เข้ามาวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปี สองพันยี่สิบหก สูงมากๆ นั่นก็คือทีมชาติยูเครน ไม่รู้นะคะว่ายูเครนอาจจะเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่ได้เจอเราก็ได้ในสัปดาห์ที่สอง แต่แนวโน้มนะเรามีโอกาสได้เจอยูเครน ดังนั้นเนี่ยสมมุตินะถ้าเราเจอยูเครนครั้งแรก และเราชนะยูเครนมาได้ บัลแกเรียเนี่ยสำคัญที่สุด เราชนะบัลแกเรียได้ แคนาดานี่แอดไม่แน่ใจค่ะ เกราฟานไรท์กลับมาแล้วก็ไม่รู้ หรือเนเธอร์แลนด์ เราเคยแข่งขันในบ้านเรามาแล้ว เขาก็เกือบบ้งไปคาบ้านเราเหมือนกันนะคะ ดังนั้นสัปดาห์ที่สองเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่น่าติดตามทัพสาวไทยของเรามากๆ เพราะมีโอกาสคว้าแต้ม คว้าอันดับโลก คว้าคะแนน World Ranking ได้มากที่สุดค่ะ มันเหมือนจะเป็นสิ่งที่วางไว้แล้วนะคะ ว่าสัปดาห์ที่มาแข่งในประเทศไทยเนี่ย เฮ้ยบราซิลญี่ปุ่นเจ้าเดิมไม่มาเพราะว่าดันเป็นเจ้าภาพในสนามที่สาม ดังนั้นเนี่ยแต่ละทีมที่เขาวางมาให้เราแข่งเนี่ยมันเหมือนจะเป็นทีมที่เรามีโอกาสชนะได้ FIVB ยังมองว่าไทยเป็นลูกรักอยู่แน่นอน ดังนั้นอยู่ที่ฝีมือของทัพนักตบลูกยางสาวไทยแล้วค่ะ ในสัปดาห์ที่สองในประเทศไทยเนี่ยเราจะสามารถเก็บทองคำเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหน เอาตรงนะ สัปดาห์ที่สองดูก็รู้ว่าเขาอยากให้เราชนะเยอะที่สุดค่ะ มาถึงในสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์สุดท้ายของรอบแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบหก นะคะ เราจะแข่งขันวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัปดาห์นี้สงครามมหาเทพรวมกันอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน เราจะต้องไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทีมที่ร่วมสายเราที่ต้องไปญี่ปุ่นเนี่ยมีใครบ้าง หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง ไทย สาม บราซิล สี่ ตุรกี และ ห้า สหรัฐอเมริกาค่ะทุกคน ลืมอีกหนึ่งค่ะทุกคน ลืมโปแลนด์ จะเป็นลม ย้ำนะ ถ้าเราแข่งขันกับโปแลนด์ในสัปดาห์ไหนแล้ว สัปดาห์ต่อไปเราจะไม่เจออีกนะคะ สัปดาห์ที่สามนี้ถึงแม้ว่าแต่ละทีมที่เราเจอเนี่ยจะหนักหนาสาหัสมาก คือเป็นทีมระดับ top top ทั้งนั้นนะคะ แต่อย่างที่แอดบอกว่าในสัปดาห์ที่สองเนี่ย ถ้าเราโกยแต้มได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกจนมาแบบสัปดาห์ที่สองนี่คือสำคัญที่สุด ถ้าเราทำแต้มได้เยอะเก็บคะแนนได้เยอะ สัปดาห์ที่สามเนี้ยแอดว่าเราจะเล่นแบบไม่กดดันเท่าไหร่ ถ้าเราชนะใครนั่นคือกำไรที่สุด ถามว่าเรามีสิทธิ์จะเจอใครก็อาจจะเจอเจ้าภาพญี่ปุ่น อาจจะเจออ่าตุรกีอีกครั้งอ่ะก็เป็นได้ค่ะ เพราะมันต้องเจอสี่ทีมในแต่ละสัปดาห์แล้ว อาจจะเจอบราซิลก็ได้ อาจจะเจอสหรัฐอเมริกาก็ได้ ส่วนโปแลนด์นี่ก็ไม่รู้นะคะ เป็นตัวแปรทั้งสามสนามของเราเลยอ่ะก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสในสัปดาห์ที่สามพูดเลย แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องกดดัน ถ้าเราทำเต็มที่ ถ้าทัพนักตบลูกยางสาวไทย สู้เต็มที่มาตั้งแต่สัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม จะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ คือตัวแปรของเราเนี่ยที่เราเจอกันทุกสนามใน VNL สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือโปแลนด์ใช่ไหม มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่าเราอาจจะได้เอ่อกระชับมิตรกับโปแลนด์เป็นคู่ฝึกซ้อมของเราในทุกสนามก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราก็จะได้ซ้อมกับโค้ชลาวารินีเราก็จะได้ซ้อมกับเอ่อทีมยักษ์ใหญ่อย่างโปแลนด์แบบนี้ อาจจะมีการอุ่นเครื่องกันทุกสนามที่เราไปแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสนามที่จีน สนามที่ไทยรวมไปถึงที่สนามที่ญี่ปุ่นค่ะหวังว่าทีมชาติโปแลนด์อาจจะต้องใจดีกับเราสักเล็กน้อยนะคะวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีหนึ่งทีมที่ตกชั้นแน่ๆ คือทีมอันดับสุดท้ายของรายการนะคะ ในสัปดาห์แรกขอพูดเลยว่าต้องเก็บทีมรอง อาจจะเก็บเช็กเกียอาจจะเก็บเบลเยียม และสัปดาห์ที่สอง เราจะต้องโกยชัยในบ้าน เป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าทองคำเข้ามาใกล้ตัวแล้วนะคะ เราต้องเก็บเลยจริงๆ และสัปดาห์ที่สาม สู้กับพวกมหาเทพทั้งหลายด้วยความมั่นใจแบบไร้กังวลค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ได้ VNL Volleyball Nation League ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เราก็จะสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็จะรอดจากการตกชั้น ทั้งหมดทั้งมวลทุกสนาม สาม สนามที่แอดพูดมานะคะ เราจะเจอกันสนามละ สี่ แมตช์การแข่งขัน ดังนั้นก็ไม่รู้ว่า หนึ่ง ทีมที่จะถูกตัดออกไปแต่ละสนามที่แอดพูดเนี่ยคือทีมไหน และนอกนั้นเราก็จะแข่งขันกันหมดค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรคะ สนามแรก สนามที่สอง และสนามที่สาม สนามไหนง่ายที่สุด เมนเล่าสู่กันฟังส่งกำลังใจให้ทัพสาวไทยกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ